สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงพามาอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ นี่พามาดูบ้านลูกค้านะคะ ชื่อเจ๊ไพรเจ๊ไพรจะขายของพวกขายของชำนะคะ มีน้ำแข็งด้วยนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะมาอุดหนุนเจ๊ไพรได้ วันนี้พามาดูนะคะ บ้านนะคะ2ชั้น เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของบ้านเลยดีกว่านะคะ เจ๊ไพรสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมค่ะ โหเจ๊ไพรบ้านสวยมาก
ค่ะเชิญชมด้านในได้เลยค่ะ
น่าเชิญชมด้านในได้เลยเจ๊ไพอันนี้บ้านเราจะอยู่ที่2ชั้นใช่ไหมคะอ่าฮะงบประมาณในการสร้างที่นี่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ 1.8 ล้านค่ะ
1,800,000 บาท
ค่ะ
ขนาดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หน้ากว้าง4 เมตร3 ล็อก
อือฮึ 3ล็อกเป็น 12
ค่ะ ยาวเข้าไป15 เมตร
ยาวเข้าไป15อันนี้ก็คือ15นี่คือรวมระเบียงแต่ถ้าหากว่าพูดถึงตัวบ้านก็จะประมาณ
ใช่รวมระเบียงด้วย 12
12 8คูณ12 2ชั้น
ค่ะ
192ตารางเมตรนะคะตะกี้งบอยู่ที่ประมาณ1.8 ล้าน
1.8 ล้านก็จะสวยแล้วก็เรียบ
อืม
ผนังสีขาวดูสะอาดดีไม่มีฝ้า ไม่มีฝุ่นภายในเย็น
เออเย็นจริง
ของเราจะมีเป็น2ชั้นนะคะ
อ๋อค่ะ ตรงนี้อย่างที่ตรงนี้จะทำอะไรคะเจ๊
พื้นตรงนี้พื้นที่จะทำขนมค่ะ
เป็นขนมอะไรคะขนมไทยแล้วหรือเบเกอรี่
เป็นเค้กเพราะว่าเขาจะทำเค้กแล้วก็
ว้าว อ๋อ
ด้านหน้าจะขายชา
โอ้ ก็ขายชาข้างหน้าเลยแล้วตรงนี้เป็นร้านขายเค้กก็หญิงว่าเหมาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ เจ๊ทำเองหรือเปล่า
ไม่ได้
ทำเองไม่ได้ทำอ๋อ
เขาเช่า
เขามาอ๋อเขามาเช่าแล้วใช่ไหม
เขามาเช่าสิ้นเดือนเดือนหน้าเขาจะเปิดขาย
อย่างนี้เขาต้องมีพวกเครื่องอบด้วย
ก็จะมีครัวนิดหนึ่ง
อืม
มีเคาน์เตอร์ได้นะคะแฝนได้
อืมฮึ
เจาะได้แฝนได้
ต่อแขวนพวกตู้ built-in ได้เลยนะเนี่ย
ได้ค่ะ
พัดลมดูดอากาศอ๋อ
พัดลมดูดอากาศก็เจาะแฝนได้
อือฮึโอ้ทำเป็น sink ตรงนี้อีกเนาะเอาหงเอาหินมาใส่ อืมนี่เจพาทัวร์ชั้นสองละ
ค่ะ
อือฮึ โครงสร้างนะคะเป็นโครงเหล็ก หน้าพื้น
ชั้นสองก็จะมี ห้องโถงมีห้องน้ำ2ห้องมีห้องโถงแล้วก็ห้องนอน2ห้อง
โอ้ห้องนอนสองห้องโอเคค่ะ
มีพื้นที่ใช้สอยอยู่196ตารางเมตรทั้งหมด
อืมประมาณ96สองชั้นใช่ไหมคะ
2ชั้น 2ชั้น196ตารางเมตร
อือฮึ นี่ห้องน้ำใช้พื้นกันร้อนแซนด์วิชของเราเหมือนกัน เวลาเขาปู ห้องน้ำนะคะเอาพื้นวางก่อนนะคะแล้วก็ทากันซึม พอเทสทิ้งกันซึมไว้เนี่ยประมาณ 1-2 คืนก่อนมันไม่ซึมแล้วเนี่ยค่อยมาปูกระเบื้องทับได้เลย เห็นไหมคะนี่พอเราปูกระเบื้องทับแล้วก็ปูกระเบื้องตรง curve ตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนะตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เนี่ย อันนี้คือในส่วนของตัวห้องน้ำ นะคะ เจาะแขวนได้เห็นไหมเจาะแขวนพวกซิงค์ล้างหน้ากระจกได้หมด นะคะแล้วก็รวมถึงวางพวกสุขภัณฑ์ พวกนี้ได้ไม่มีปัญหาแล้วก็พวกฝักบัว shower นะคะหรือว่าเราจะเจาะติดตั้งพวกเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้นะคะ
มีสอง
มี2 ห้องน้ำแล้วก็ มี2ห้องนอนโอ้โหขอเข้าไปชมนะคะ ห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่อันนี้ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่มีตู้เสื้อผ้า มีห้องนอนนะคะแล้วก็ ติดหน้าต่างแบบนี้โอ้โหเห็นวิวเลย นั่น ดูสิเนี่ย หลังคาแปรห่างได้4 เมตรเลยเนาะ
ใช่4 เมตรเลย
ค่ะ อย่างเงี้ยดูสะอาดสะอ้านนะคะ หลังคานะคะของเรานะ มันสามารถวางแปรห่างอย่างเงี้ยเห็นไหมคะด้วยความที่เจ๊บอกว่าขนาดห้องอยู่ที่4 เมตร
4 เมตร
นั่นหมายความว่าขนาดห้องอันนี้นะคะไม่ต้องวางแปรเหล็กระหว่างตรงกลางแล้วเห็นไหมคะก็แข็งแรงนะคะ
ช่างเขาก็ขึ้นไปเดินทำได้เลยนะ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ต้องใช่ไม่ต้อง
ตอนแรกช่างขึ้นไปดูหวาดเสียวช่างขึ้นไปทำหวาดเสียวไหมคะ
ช่างเขาน่าจะชินแล้ว
<laughs> ใช่เพราะว่าถ้าช่างบางคนที่เขาไม่ชินเขาจะมองว่าเฮ้ยแข็งแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ ใช่เออ
ค่ะแต่อันเนี้ยเดี๋ยวดูที่เนี่ยระยะห่างแปรเนี่ย4 เมตรได้เลยนะคะแข็งแรงมาก ผนังที่นี่สูงประมาณกี่เมตรคะเจ๊
เออ ชั้นบนนี่ สอง
ประมาณ 3 เมตรไหมคะ2
สอง จ้ะ
เมตรกว่าๆ3 เมตรไหม
2 เมตร 80
2 เมตร 80เห็นไหมเนี่ย ด้วยความที่ผนังอะค่ะมันสูงแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วพอเวลาเราไม่ทำฝ้าเนี่ยมันก็จะมี feel ที่มันเรารู้สึกว่ามันโปร่ง
ใช่
โล่งขึ้นเนาะ ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดที่นี่นะคะอยู่ที่192 ตารางเมตรนะคะ2ชั้นนะทั้งของทั้งแรงรวมแล้วอยู่ตกอยู่ที่ตารางเมตรละ 9,000 บาทนะได้ทั้งเย็นประหยัดแข็งแรงนะไม่ต้องทำฝ้าเพราะว่าหลังคาเราเป็นฝ้าในตัวแล้วนะคะแล้วก็มีร่องระบายอากาศทุกแผ่นทั้งตัวหลังคาและตัวผนังนะคะทำให้บ้านเย็นแล้วก็ไม่ลั่นด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่มันเป็นร่องเนี่ยก็คือแข็งแรงมากเนี่ยต้องมาถามจากผู้ใช้จริงเลยว่าฝนตกเนี่ยเมทัลชีทจะเสียงดังไหมหรือจะแบบอะไรพวกนี้ไหมอาเจไพ่การันตีหน่อยว่าดังไม่ดัง
เออ ไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดังเสียงเงียบ
เสียงเงียบเนาะ
ใช่
มันจะไปดังได้ไงอ่ะ
ฝนตกแรงก็เสียงไม่ดัง
ใช่ไหมมันจะไปดังได้ไงอ่ะมันมีโฟมหนาตั้ง10 เซนเพื่อซับเสียงอีกทีนึงอะค่ะ
ใช่ คนมาเช่ายังบอกเงียบนอนสบายเลยเขาบอก
หรอ เออค่ะ อันนี้ก็พื้นที่โดยรวมอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะก็คือชั้น2เนี่ยนะ เป็นโถงกว้างๆแบบนี้อ่ะตากล้องซูมทั่วๆเลยนะ เจ๊ไพ่เปิดที่นี่ไว้ให้คนมาเช่า
ค่ะ
นะ ด้านล่างเขาจะเป็นร้านขายขนมทำขนมนะคะ ก็จะมี1โถงใหญ่ๆ ก็คือมีหน้าร้าน มีห้องน้ำมีครัว ส่วนข้างบนชั้น2นี้ก็จะมีโถงใหญ่ๆแบบนี้
ค่ะ
มีห้องน้ำอยู่ตรงโน้น มีตู้เสื้อผ้า2อัน มี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่ๆ โอ้โห เลิศ ทั้งหมดนี้1.8 ล้าน
ร้าน
จบ ปิดแค่นี้พอไม่ต้องแบบ อะไรมากมายแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เจ๊ไพรมีไว้เพื่อให้ลูกค้ามาเช่า ตอนนี้มีผู้เช่าแล้วเห็นไหม เพราะว่าเขามองแล้วว่า
ค่ะ
โอ้โห เจ๊ไพรขอจองเช่าเลย ข้างล่างเขาจะทำเป็นเบเกอรี่
ค่ะ มาร้องขอเช่าตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จ
หรอ หรอเป็นคนที่ไหนอะ
คนเขาซื้อบ้านอยู่แถวหมู่บ้านแถวแถวนี้แหละแต่เขาไม่มีหน้าร้านไง
อ๋อ โอ้โห ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าตรงนี้ location ดีติดถนน เนาะอือฮึค่ะ ดีเลย
แต่
ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะมาหาเจ๊ไพนะคะ จะมาดูตัวอย่างบ้านนะคะ
ได้
มาหาเจ๊ไพได้ที่ไหนคะ
ที่ร้านเจ๊ไพเลยนะคะ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี
นานเจ๊
ยินดี ให้ดูชมค่ะ
นานค่ะ
ยินดีพาชม
เจ๊ไพขายอะไรบ้าง
ดูเป็นตัวอย่างได้
อ๋อดูเป็นตัวอย่าง
ร้านเจ๊ไพขายของชำนะคะ
อือฮึ มีของชำมีอาหารตามสั่ง
ใช่ร้านอาหารตามสั่งก็มีน้ำแข็งก็มีส่ง
มีน้ำแข็ง นั่นน้ำแข็งเย็นทุกก้อน
<laughs>
<laughs> แล้วก็นี่เห็นไหมข้างล่างของเจ๊ไพใกล้ๆกันอีกก็จะมีเบเกอรี่มีขนมมีชา ไข่มุกด้วย
เร็วๆนี้
อย่าลืมนะจ๊ะมาอุดหนุนก็ได้นะจ๊ะ อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ